ครับสำหรับคนที่ใช้งาน vivo หรือว่าตัวนี้นะครับที่เราใช้อยู่เป็น vivo Y หนึ่ง เก้า S นะครับ ในการแคปหน้าจอนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ใช้ สาม นิ้วลากลงนะครับ นะครับ ก็เป็นการแคปหน้าจอ จากนั้นก็สามารถที่จะแก้ไขแชร์ ต่างๆนะครับ ได้นะครับ หรือว่าบันทึก ตามที่เราต้องการนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ นี่ครับ ก็มีเครื่องมือต่างๆนะครับ เทค การ จัดกรอบโมเสกต่างๆนะครับ นะครับ ตัวเทคก็สามารถเป็น พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ สะดวกดีนะครับหรือว่าหากเพื่อนๆใช้ หน้าจอเบราว์เซอร์ต่างๆ หรือว่าหน้าจอแบบยาวนะครับ หรือว่าเกินขนาดหน้าจอนะครับ ก็เลือกจับภาพหน้าจอแบบยาวระบบก็จะเลื่อนให้เราอัตโนมัตินะครับ หากเราต้องการหยุดก็แตะหยุดได้นะครับ หรือว่ารอให้ระบบทำการ เซฟจะสิ้นนะครับ ก็รอจนกว่าระบบเลื่อนลงด้านล่างสุด ของการแคปหน้าจอนะครับ นะครับ สุดแล้วนะครับ ก็ต้องการบันทึก นะครับ ก็สามารถแชร์แล้วก็แก้ไขได้ตามปกตินะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะ แคปหน้าจอแบบยาวนะครับ ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เป็นวิธีการแคปหน้าจอง่ายๆนะครับ ทั้งแบบปกติและก็แบบยาวนะครับ ก็สะดวกในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ vivo Y หนึ่ง เก้า S นะครับ รุ่นอื่นก็ลักษณะเดียวกันนะครับ หากเพื่อนใช้ตัว Funtouch โอ เอส นะครับ ตัวนี้ Funtouch โอ เอส สิบสี่ นะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่หลายคนใช้งานกันบ่อยนะครับสำหรับการแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนว่า ส่งงานต่างๆนะครับ หรือว่าแคปตัวสินค้าอะไรต่างๆให้ลูกค้าผ่านทางโซเชียลนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ